ลูกปืนมวล 5 กรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 400 เมตรต่อวินาที เข้าชนแท่งวัตถุมวล 995 กรัม แล้วฝังอยู่ภายใน โดยที่แท่งวัตถุติดสปริงมีค่าคงตัว 900 นิวตันต่อเมตร ติดผนังดังรูป สปริงจะยุบเข้าไปมากที่สุดเท่าใดถ้าพื้นลื่น เราจะมาดูวิธีการทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ ก่อนอื่นเลย เราต้องรู้ว่าข้อนี้จะใช้เรื่องโมเมนตัมแล้วก็เรื่องพลังงานช่วยนะครับ โดยโมเมนตัมสูตรที่ใช้ก็คือซิกมา p ก่อนชน เท่ากับซิกมา p หลังชน อันนี้เรียกว่า กฎอนุรักษ์โมเมนตัม เราจะมาดูกันนะครับ โดยก่อนชนเนี่ย ลูกปืนมวล 0.005 กรัม 0.05 นะครับ มีความเร็วโจทย์กำหนดมาว่า 400 เมตรต่อวินาที หลังชน เนื่องจากว่าฝังอยู่ภายในหมายความว่าติดกันไปกับวัตถุนะครับ ซึ่งรวมมวลทั้งสองเราจะได้ 1 กิโลกรัมพอดี 995 กรัม บวกกับ 5 กรัมเป็น 1 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งจะมีความเร็วซึ่งเราไม่ทราบค่า ให้เป็น v เราจะได้ค่า v ออกมาเท่ากับ 400 คูณ 0.005 4 คูณ 0.5 หรือเท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีนะครับ เมื่อเราได้ค่า v ออกมา 2 เมตรต่อวินาทีแล้ว เราจะมาดูกันว่า สปริงเนี่ยจะยุบเข้าไปมากที่สุดเท่าไหร่ เราจะใช้พลังงานช่วยนะครับ โดยพลังงานจลน์เนี่ยจะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานที่ทำให้สปริงยุบนะครับ พลังงานจลน์ก็คือ1/2 mv กำลังสองและเท่ากับพลังงานที่ทำให้สปริงยุบคือ1/2 ks กำลังสอง โจทย์กำหนดค่าคงตัวสปริงมาให้คือ 900 นะครับ1/2 สามารถตัด1/2 ได้ m มวล รวมกันคือ 1 กิโลกรัม v เราหาค่ามาคือ 2 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ k โจทย์กำหนดมาให้ว่าคือ 900 นิวตันต่อเมตร s กำลังสอง เราจะได้ว่า s กำลังสองเท่ากับ 4 ส่วน 900 เท่ากับ s กำลังสองซึ่งเท่ากับ 2 ส่วน 30 ทั้งหมดยกกำลังสองเท่ากับ s กำลังสอง จะได้ว่า s กำลังสองเท่ากับ2ส่วน 30 ทั้งหมดยกกำลังสอง s เท่ากับ2ส่วน 30 แปลงเป็นทศนิยมนะครับ ให้เวลาแปลงประมาณ 10 วินาที จะได้เป็น 0.066 เนื่องจากโจทย์ถามว่า สปริงจะยุบเข้าไปมากที่สุดเท่าใดในหน่วยเซนติเมตรนะครับ เราจึงต้องแปลงเป็นเซนติเมตรโดยการคูณ 10 อันนี้คือเมตร เราจะคูณ 10 ยกกำลัง 3 จะกลายเป็น 6.6 เซนติเมตร คือคำตอบของข้อนี้ครับ เดี๋ยวเรามาทบทวนวิธีการทำโจทย์ข้อนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ ก็คืออ่านโจทย์อีกรอบหนึ่งก็ลูกปืนมวล 5 กรัม เคลื่อนที่ด้วยความเร็ว 100 เมตรต่อวินาที เข้าชนแท่งวัตถุมวล 995 กรัม แล้วฝังอยู่ภายใน โดยที่แท่งวัตถุติดสปริงที่มีค่าคงตัว 900 นิวตันเมตร ติดผนังดังรูป สปริงจะยุบเข้าไปมากที่สุดเท่าใดถ้าพื้นลื่น เรามาทบทวนวิธีการทำอีกรอบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นเราจะใช้สูตรที่เรียกว่า กฎอนุรักษ์โมเมนตัมก็คือซิกมา p ก่อนชนเท่ากับซิกมา p หลังชน อันนี้สำคัญมากนะครับ ย้ำว่าจำ หลังจากนั้นเราก็มาดูก่อนชนก็จะมีมวล 0.05 กิโลกรัมของกระสุนปืนวิ่งด้วยความเร็ว 400 เมตรต่อวินาที และหลังชน โจทย์บอกว่าแท่งวัตถุ ฝังอยู่ภายใน หมายความว่ามวล 995 และ 5 จะรวมกันซึ่งจะได้ 1 กิโลพอดี คูณกับความเร็วซึ่งเราไม่ทราบค่าก็คือ v เราได้ค่า v ออกมาเท่ากับ 400 คูณ 0.005 ได้ v เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาที เมื่อเราได้ v เท่ากับ 2 เมตรต่อวินาทีแล้ว เราจะมาดูวิธีการหาระยะยืดของสปริงที่ดันเข้าไปกัน เมื่อเราได้ความเร็ว 2 เมตรต่อวินาที ความเร็วจะเปลี่ยนเป็นพลังงานจลน์ พลังงานจลน์นั้นจะเปลี่ยนเป็นพลังงานศักย์ของสปริงได้ ก็คือ เราก็สามารถหาระยะของสปริงที่ดันเข้าไปสุดได้เมื่อเรามีพลังงานจลน์เท่านี้ พลังงานจลน์คือ 1 2 mv กำลัง 2เท่ากับพลังงานศักย์สปริงคือ 1 2 ks กำลัง 2จับเท่ากัน เราแก้สมการออกมา เราสามารถหา s ได้เท่ากับ2ส่วน30นำ2หาร30จะได้เท่ากับ 0.066 เมตร แต่เนื่องจากโจทย์ถามเป็นเซนติเมตร จึงต้องคูณ 10 ยกกำลัง 3 จะเท่ากับ 6.6 เซนติเมตร จะเป็นคำตอบของข้อนี้ว่าสปริงสามารถยุบเข้าไป 6.6 เซนติเมตรครับ